วันนี้ค่ะหนูก็จะพามาชมที่นานะคะ ที่ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะคะ ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกแล้วก็ด้านทิศตะวันออกนะคะ ติดถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินนะคะ ความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโกรกสำโรง หมู่ที่ 4 ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้ค่ะหนูก็จะพามาชมที่นานะคะ ที่ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะคะ ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกแล้วก็ด้านทิศตะวันออกนะคะ ติดถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินนะคะ ความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้าน โกรกสำโรง หมู่ที่ 4 ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 5 ไร่ เจ้าของนะคะเสนอขายยกแปลงค่ะไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้นเอง แปลงนี้นะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมเหมาะมากๆค่ะที่จะมาสร้างบ้านสวนสร้างบ้านพักอาศัยนะคะหรือจะมาขุดลอกทำโคกหนองนาทำไร่นาสวนผสม ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะแปลงนี้เหมาะมากๆด้านหน้าแปลงนะคะหันหน้ามาทางด้านทิศตะวันตก หน้าแปลงนะคะมีความกว้างติดกับถนนนะคะ 44 เมตร ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ ประมาณ 209 เมตรค่ะ แปลงนี้ก็มีเส้นทางเข้าออกที่ สุขสบายอยู่ห่างจากถนนหมายเลข 3002 นะคะ แค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากถนนคอนกรีตนะคะ ทางเข้ามายังแปลงที่ดินนะคะ ห่างมาแค่ 300 เมตร แปลงนี้ก็อยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลคอนบุรีนะคะ แค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอคอนบุรีนะคะ แค่ 20 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ประมาณ 53 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ 239 กิโลเมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นที่นาดินดีอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะถึง 200 เมตร ไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอน แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ต่ำกว่าถนนหน้าแปลงเล็กน้อยประมาณ 80 เซนติเมตร หนูก็จะขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าที่แปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านกรกสำโรงหมู่ที่ 4 ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 5 ไร่ เจ้าของเสนอขายยกแปลงไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้น ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อม หากท่านใดนะคะสนใจสามารถเดินทางมาชมที่ดินได้ด้วยตนเอง ทางเราก็ได้พิกัดไปใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือโทรมาสอบถามใครที่เบอร์ 0814133164 ค่ะ หรือจะเพิ่มเพื่อนอะไรที่ ID @pakn99 ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ